นี้ติดผู้ชายนะคะ ติดโทรศัพท์กับติดแฟนติดอะไรมากกว่ากัน
ติดแฟนค่ะ
ออฟฟิศนี้ติดผู้ชายนะคะ ติดโทรศัพท์กับติดแฟนติดอะไรมากกว่ากัน
ติดโทรศัพท์เพราะว่าไม่มีแฟนให้ติดค่ะ
ติดโทรศัพท์กับติดแฟนติดอะไรมากกว่ากัน
ติดแฟน
ทำไมตอบแบบไม่มั่นใจเลยอะ
เดี๋ยวบ้านแตก
แฟนคนไหน
คนเดียว
ติดโทรศัพท์กับติดแฟนติดอะไรมากกว่ากัน
ติดโทรศัพท์ค่ะเพราะโสด
แน่ใจ
แน่ใจ
ติดโทรศัพท์กับติดแฟนติดอะไรมากกว่ากัน
ติดแฟนค่ะ
ติดโทรศัพท์กับติดแฟนติดอะไรมากกว่ากัน
โทรศัพท์แล้วกัน
เอ้าบ้านแตกนะคืนนี้ ติดโทรศัพท์กับติดแฟนติดอะไรมากกว่ากัน
ก็อยากจะติดแฟนแต่ไม่มีแฟนให้ติดก็เลยต้องติดโทรศัพท์แทนค่ะทุกวันนี้
ติดโทรศัพท์กับติดแฟนติดอะไรมากกว่ากัน
ติดคนที่อยู่ในนี้อ่ะ
แล้วทุกคนล่ะคะติดอะไรคอมเมนต์มาเลย